สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่หกนะครับของเดือนพฤศจิกาครับก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นจักหน่อยแล้วครับ ก็เห็นเงาบ่ครับนี่ครับ เห็นเงาผมบ่ครับ <laughs> ให้เบิ่งเงาครับบ่ต้องเบิ่งคน เพราะว่าทันได้ส่วยหน้าครับทันได้ล้างหน้า ให้เบิ่งวิวบรรยากาศรอบบ้านผมครับนี่รอบบ้านครับบรรยากาศรอบบ้านครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผมสิมาหามาให้แวะมาสิพาไปเยี่ยมชมอ่าสวนเกษตรผสมผสานนะครับที่นาเอ้ยบ่แม่นนาครับลุงครับลุงกับป้าครับก็เป็นพี่น้องกันนี่ครับเพิ่นเฮ็ดสวนคือกันครับ ปลูกผักแล้วก็อ่าปลูกปลูกผักแล้วก็เลี้ยงงัวครับเลี้ยงงัวผสมผสานกันเลี้ยงไก่นำครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเพิ่นมีหยังแหน่เพิ่นเลี้ยงหยังแหน่ก็น่าสนใจครับธรรมชาติเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติไหมครับมันอากาศมันดีบรรยากาศมันดีแล้วก็นี่แหละครับเป็นเป็นความสุขครับผมคิดว่านี่คือความสุขนี่หยังกินน้อลุงสางมาเยี่ยมชมสวนเกษตรแน่มื้อนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งให้แน่
มาเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งกล้วยเด้อครับกล้วยนี่ปลูกช่วงเข้าพรรษาเด้อครับนี่ครับเข้าพรรษาเห็นบ่ครับงามนะครับเพิ่นว่าช่วงเข้าพรรษาบ่ให้ปลูกกล้วยบ่แม่นนะครับปลูกให้สิได้กินเด้ครับนี่เบิ่งมื้อนี้สิไปถ่ายวิดีโอได้เนี่ย <laughs> ถ่ายวิดีโอลง YouTube ได้เนี่ย มาเยี่ยมชมสวนตัวอย่างครับแต่สวนตัวอย่างเกษตรเนี่ยเศรษฐีเศรษฐีใหม่ในอนาคตเด้อครับเบิ่งเด้อครับเนี่ย <laughs> มีทุกอย่างกันเนาะป้าน้องมีทุกอย่างเลยนี่
ยัง
แม่นให้พาไปเบิ่งได้ไป
ไปสั่งไผ่เบิ่งไปไปสั่งอะ
ให้ไปนั่งให้เบิ่งด้วย <laughs> นี่
ฮะ
ไปพาไปเบิ่งได้ไปมีหยังแหน่อืม <laughs> อันนี้เพิ่งเพิ่งเฮ็ดเฮ็ดน้ำบาดาลเนาะป้าน้องเนาะเพิ่งเฮ็ดระบบน้ำมึงดูครับที่บ่หลายเด้อครับแต่ว่าสรรประโยชน์อันนี้ยังป้าน้องนี่ยังนี่บักบักบักตามเต้าติ
น้ำเต้า
น้ำเต้ากำลังเป็นหมากนะครับมึงดูครับนี่นี่กำลังเป็นหมากได้ขายสุยางเนาะป้าน้องเนาะ
ขายเบิดขายทุกอย่างมันมันก็เก็บไปขาย
ได้ขายสุยางขายดีนำ โอ้กล้วยแม่ป้าน้องคืองามเลยน้องดู
โอ้ยเฮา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 ปลูกมันมันมันโอ้ย
ป้ากำลังสิออกลูกเด้น่ะกำลังสิเป็นเครือ
เดี๋ยวเชี่ยไงเลยทุ่มเนี่ย
แม่น
เนี่ยหน่วยมันอ่ะ
ปลูกตั้งแต่โดนเนาะ
บอมเฮา
ปลูกตอนเข้าพรรษาแม่นบ่ผมจำได้อยู่ไหม
นี่ล่ะอันแม่นออกพรรษาแล้ว
เออ
ออกพรรษาได้บ่แม่นมันเขาเด้
ออก เข้าเข้าพรรษาแล้วเข้าพรรษา
ออกพรรษาโอ้เขาโอ้แม่น
เออ นี่แม่นี่แม่กำลังสิเป็นม่านเนี่ยกำลังเนี่ยกำลังท้องใหญ่แล้วนี่นี่
อืม มันมันมันมาฝนมาตกเด้เฮาได้มันได้ตั้งน่ะ
อืม คิดว่าสินะปีใหม่สงปีใหม่พอดีเนาะ
อืม เดี๋ยวซุ่มน่ะเฮาเฮา
มึงดูป้าเนี่ยนี่แม่พี่น้องนี่
เฮาต้องย้ายเรียเด่น
ยังว่าตั้งแต่งกิ่งเรื่อยๆงามให้
มัน มันมามันมาแต่งจริงมันละ
อืม
นั่นเจ้าของมันมันเอาอันเบิ่นส่วน
อืมครับ
มันออกลูกคนน่ะ
กับกับลูกชายเพิ่นก็สิเป็นผู้เอามาดูแลให้นะครับเนาะมึงดูเนาะนี่ต้องต้องขยายกอมัน
นี่ลูกมันน่ะ
ฮาเป็นน้องสาวอ่อนกล้วยงามแหมมึงดูสามเดือนกว่าๆได้ครับสามสี่เดือนหนึ่งนี่เบิ่งครับเบิ่งสวนบักทั่วโอ้ระบบน้ำตัวนี้แหม
อืม มันทั่วนั่น บดมันเฮ็ดน้ำมันนั่นตะปิงเกอน้อย
อืม
<laughs>
เออเปิดให้เบิ่งดูเป็นจั่งใดโอ้เป็นตาเฮ็ดเลียนแบบนำแท้
มันมันเปิดเปิดบ่เป็น มาเบิ่งในเจ้ามาเพิ่นเปิดให้เพิ่นเบิ่งในไหนเพิ่นให้เบิ่งนำเพิ่นอยาก
ป๊าดปลูกหลายต้นนี่แหมปลูกบักถั่ว
เพิ่นอยากเบิ่งนำ
ปลูกถั่วฝักยาวแหมเบิ่งดู
ทั่วฟักเหง้าทั่วลำน้ำพอง
อืม
ลำน้ำพอง
กำลังสิขึ้นข้างป๊าดก็เป็นลงคืองามแท้วะ
คันมันคันมันลกตะปอสิส่งตลาดที่เด้ มันหลาย
แม่นเนาะแม่น
นี่บักแตงกวานะมันไป
ใส่แตงกวา
เฮีย
ปะโถแตงกวาก็หลายต้นนี่แหมเพิ่นแหมมึงดู
แตงกวาหัวตะติลงมันมัน
ใส่ปุ๋ยหยังเนี่ยปะนง
ปุ๋ยเกต
ติ
กับไก่น้ำ
เดี๋ยวให้เบิ่งเราสิเปิดปุ๋ยไอ้ระบบน้ำให้เบิ่งครับ
เพิ่นเปิดน้ำให้เบิ่งก่อนนะ กินเกลือหน่อย
ลุงสังเฮ็ดเองว่าติดตั้งเองเลยบ่เนี่ย ก็นี่ก็เป็นระบบน้ำนะครับเด้อเราเฮ็ดเห็นเองก็บ่ต้องหัวน้ำยากเลยครับฉีดทีเดียวเลย เปิดไป
เปิดสายเดียว
เดี๋ยวเราไปของมันเรากำลัง
กำลัง
โอ้นี่เด้ โอ้มันก็สิหมุนจังซี่เนาะบัดทีนี้ นี่ครับเห็นบ่ครับนี่เกษตรรุ่นใหม่ต้อง มึงดูครับนี่ครับเห็นน้ำบ่ครับนี่นี่
เจอน้อย
อืมครับนี่เห็นบ่ครับนี่ สำบายเลยบัดทีนี้ครับ โอ้คือดีแต่ว่าลุงสัง
ฮะ
คือดีแต่ว่า
โอ้ก็ยังลูกบอกว่าเฮ็ดจังซี่ก็ยังใส่ปุ๋ยแล้วบ่ต้องไปหดดอก
อืม
มันก็บ่แพงเลยล่ะ ราคามันก็พอฟังอยู่ดอก
แต่ว่าต้องเฮ็ดเป็นแถวเนาะ
แม่น
ลุงสังปั๊มปั๊มน้ำนี่ปั๊มหยังใส่ปั๊มหยังดีเนี่ย
ใส่ปั๊ม จ้า มันปั๊มปั๊มปั๊มแรกแฮงอ่ะ
จักบาท ใส่ปั๊มเนี่ยเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งปั๊ม เบิ่งแล้วว่าปั๊มน้ำครับ เออเขาเอิ้นปั๊มหยังนี่ไหมนี่ไหม นี่ครับปั๊มมันเป็นปั๊มแรงดันน้ำครับนี่ ปั๊มแรงดันน้ำ
มันเปิดดอกเนี่ย เออสายเดียวเหรอ
นี่ครับลดลดแรงลดลดใช้จ่าย ขึ้นนี่เฮ็ดสายเฮ็ดท่อให้หยังขึ้นมานี่ครับ
เจอน้อย
สปริงเกอร์น้อยมึงดูครับนี่ บักทั่วแต่ขายอยู่บ้านก็บ่บ่พอขายเนาะปะน้องเนาะ
แม่นก็พอได้
แมน
ลูกสังอันไอ้จักบาทถังอันไอ้เขาเอิ้นปั๊มหยังจักบาทเด้
ปั๊มอะโอ้ยอันไหนล่ะนายส่งซื้อมาน่ะ
เหรอ
เขาเขาเขาซื้อมาได้ถามเขาบอกอีป้อมมันไปซื้อกับกับอีป้อมแหม่
ส่งละเสื้อ
อืม
บัดที่นี่ต้องต้องเปิดตลอดเลยบ่จั่งใด
ก็บ่ได้ใส่ตลอดดอกเพราะว่า
ฮะ บ่
เฉพาะเป็นช่วงซื่อ
เป็นช่วง
บ่ อ่าคันเราเปิดน้ำมันก็สิได้ทำงานตลอดแม่นบ่จั่งใด
ไหน
แม่นแม่นมันสิทำงานของมันเอง
แมน
คันเราปิดมันก็เซาแม่นบ่
เศร้า
แม่น
ใส่ลองปิดแล้วเบิ่งดู เพราะว่าอยู่บ้านก็สิเฮ็ดคือกันครับแต่ว่าทันได้เฮ็ดโอ้คันเราสิสิสิเฮ็ดก็เราก็เสียบ
แม่น
เสียบไฟขึ้น
แม่นเสียไฟ
เออใส่ระบบปิดเปิดเอาไปเสียบตัวพุ่นก็ได้ตัวไกลพุ่น
อืม
ใช้ระบบปิดเปิดค่ะเนาะว่ามันเปิดน้ำอยู่โอ่งเฮาก็เปิดตัว
อืม
น้ำออกจากโอ่งเฮาเด้
หรือสิใส่ระบบน้ำหยดก็ได้ แต่ว่าต้องถังฝีมือของเจ้าใส่ระบบน้ำหยดบ่ต้องใส่ไฟ
น้ำยศอะไรน้ำยศตะทุนน่ะ บ่ต้องใส่ไฟห้องตะทุนบ่ต้องใส่ไฟเด้
ใส่ระบบน้ำหยดของเจ้าได้เลย เร็ว
อืม
บ่ต่าง
เห็นบ่
แรงคือกัน
เออ
ระบบน้ำหยดนี่มันคือคือมันลงจากที่สูงลงมาที่ต่ำความแรงมันสิมันอาจสิแรงกว่านี้ก็ได้
อืม
เฮา
แต่ว่านี่ก็ดีนี่ก็ดีได้จ้ะนี่นี่พ่อเบิ่งดูท้ายเบิ่งดูนี่ก็ดีได้ล่ะมันเปียกไปเบิดอยู่เด้
แบบว่าเฮาบ่ต้องใส่ไฟก็ได้
ดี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 มันเป็นระบบน้ำจั่งซี้เนาะมัน
แม่น
มันต้องเป็นลุงสังมันต้องเป็นผักเป็นแปลงเนาะ
แม่น
แม่น
ปลูก
มันมันมัน
อันนี้นะ
ผักกาด
มันพาอยู่
แม่น
อันนี้แต่เป็นมันเป็นหลุมมันต้องเป็นระบบน้ำหยด
แม่น
แม่น
แต่ถ้าเป็นแปลงผักนี่ ผักมันสิบ่ล้ม
งามพักพักสิบ่ได้ล่ม
แม่นแม่น
อ่า
อันนี้มันเป็นหลุมมันต้องเป็นระบบระบบน้ำหยด แต่ว่าก็โอเคอะเนาะถือว่าประสบความสำเร็จไหมนี่แม่เบิ่งดู
เฮาก็แล้วล่ะ แม่นให้อยู่
เบิ่งดูครับ เพิ่นก็มีเบิ่งดูนี่นี่เบิ่งดูนี่
<laughs>
<laughs> ปะนงนะครับเดี๋ยวปะนงนี่ครับ <laughs> นี่ครับเพิ่นมาอยู่อยู่บ้านสวนแล้วครับนี่ครับนี่บ้านข้างในก็มีครับเพิ่นบ่มีบ่มีผู้ใดอยู่
โอ้ ย
<laughs>
เล็บท้ายบักแตงกัวได้พุ่นล่ะงามบ่ยังบักแตงกัวน่ะ
ใส่บ่เมืองแตงดู เอามันบ่เป็นโรคดอกปะนงบักบักถั่วงามอยู่
ข้าวโพดกำลังเกิด
เจ้
เออทางล่างนี่ข้าวโพดกำลัง
ลุงสั่งข้าวโพดอยู่สวนนั่นเป็นฝักดีอยู่แต่ว่าหนอนเจาะแหม
โอ้ยมันแม่นแล้วเนาะ
หนอนลง
ทางนั้นกำลังกำลัง
เดี๋ยวสิไปตลาดจะไปถามราคาอยู่เบิ่งดูปั๊มนี่ล่ะปั๊มห้อยโข่งนี่ล่ะเพราะว่า ไอ้ยายงานเราอยากได้
เออ
เราจะได้ปลูกผักเราเราว่าหนน้ำมันหนน้ำมันมันออกซ่า นี่ครับบักบักแตงครับป๊าด มันธรรมดาตัวนี้แม่งดูครับ กำลังสีงาม นี่แหละครับเมิดนา ว่างฤดูร้อนก็มาเฮ็ดสวนเลยครับนี่เป็นรายได้พิเศษอีกรายได้หนึ่งครับลองดูครับ บ่ธรรมดาครับ เพิ่นเลี้ยงงัวครับเพิ่นก็เลยมีขี้งัวนะครับขี้งัวก็เอามาใส่นี่ครับนี่ ส่วนมากก็สิเน้นเน้นอ่าปลอดสารครับบ่บ่บ่จำเป็นก็สิบ่ใช้สารเคมีครับนอกจากว่ามันจะเป็นอีหลีอย่างบักถั่วนี่ครับบางเที่ยมันก็สิมีเพลี้ยลงมีหนอนลงก็ต้องฉีดจักหน่อยหนึ่งแต่ว่า ก็ชาวบ้านครับเพิ่นเพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็สิมีจิตสำนึกอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นก็รู้ถึงอันตรายของมันครับก็สิบ่ค่อยใช้ปานใดครับ ถั่วเบิ่งดูครับ อันนี้สิปลูกหยังเนี่ยปลูกเรื่องหม้องเนี่ย อันนี้สิปลูกหยังหม้องเนี่ย ปลูกหญ้าโอ้เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับเพิ่นก็สิเป็นแปลงเลี้ยงหญ้าปลูกหญ้า
เดี๋ยวยาพงยาหัวยามันไม่ยา หวานเห็นไหม
โอ้หญ้าหวาน หญ้าหวานเนเปียเบิ่งดูครับเบิ่งกะเพราโอ้ สุดยอดอีหลีครับเบิ่งดูครับ งามคักอีหลี นี่ครับเบิ่งกะเพราเบิ่งดูครับ กล้วยนี่แม่ปะนงเนาะคือปลูกอยู่สวนปีแรกแม่กล้วยแม่งามงามปะนง
ใช่ปลูกละ
กล้วยปลูกไปแรกนี่กูจะว่าแน่นจะว่าได้ขายจะว่าเหลือกิน
แต่ปอเขาต้องย้ายเบี้ยเด้กล้วย
แม่นบ่บันลุงสังคันมันคันมันคันมันลงนะคันเขาเอิ้นกล้วยมันลงมันขึ้นก่อนอะสับเลยสับสับถิ่มเลยสับเลย
ตั้งเอามัน
สับเงามันให้มันเกิดใหม่อยู่สวนแหม
งามขนาด
เอองามไหมที่ไหนขึ้นใหม่จังซี่เลยบ่ต้องไปไว้นอมันสับมันเลยสับมันมันนั่นน่ะมันมันแตกขึ้นมาใหม่
เขาเขาเขาเอิ้นว่าหยังมันตกนรกสิออกไปเหลืองๆ
บ่มันมันหลายปีคันสามปีไปแล้วแหม
โอ้เนี่ยมันเกินสามปีแล้วนี่
ให้มันเออน่ะบ่ซุมื้อนี้มันยังใหม่อยู่คันมันเป็นอีกประมาณจักสามสี่หุ่นเนี่ยมันสิมันสิโทรมแหม
สาม แมนแมน
ต้นน้อยๆบ่สมบูรณ์
แมนบ่สมบูรณ์เพราะว่าบ่สมบูรณ์
ตอนแรกผมบ่ฮู้ดอกก็อยู่อยู่สวนป่ากล้วยแหมผมว่าสิตัดมันถิ้มหมดเลยบ่เอาไว้บัดทีนี้มันมันใหญ่ขึ้นมาแหมมันแตกหน่อขึ้นมาจากใต้ดินก็เลยปล่อยมันไว้
แทงหน่อไหม
เอาต้นต้นใหญ่แหมต้นใหญ่คือเก่าอยู่
ก็แม่นสมบูรณ์ดีเพราะว่า
เออสมบูรณ์ดีซ้ำก็เลยว่าเออ
มันบ่มีแนวแย่งอาหารมันเด้
แม่นๆครับบ่ต้องปลูกใหม่ก็เอาเอากอเก่าแล้วแต่ว่าแต่ว่าตัดถิ้มหมดเลยให้มันขึ้นมาใหม่
แม่น เนี่ยลุงคิดว่าลุงสิลงแถวข้างห้วนลงไปเบิดเลย
สุดยอดเลยครับเบิ่งดูครับนี่ครับ
เดี๋ยวสองเดี๋ยว
วิวข้างหลังก็เป็นภูเขาเนาะ
แถว เออ
รีสอร์ทตัวนี้แหมเนี่ยรีสอร์ทเบิ่งดูครับนี่เบิ่งหน้าคนมีความสุขเลยครับนี่เบิ่งดูนี่กินกาแฟจิบวิวนำโอ้ย <laughs> อิจฉาชีวิตเด้นี่ข้างหลังก็สิเป็นของงัวเด้อครับมื้อนี้ตัวละแสนกว่าบาทไปเลยครับมื้อนี้ <laughs> เบิ่งดูครับนี่แหละความสุขเนาะลุงสังเนาะ
แม่นความสุขของคน
แค่นี้ล่ะนี่เบิ่งดูนี่
ชาวไร่อยู่จั่งซี้ล่ะ
ครับ
เฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะสภาพของเฮาก็ได้
อืมเบิ่งดูครับพี่น้อง
อยู่แบบพอเพียง
ครับ
มีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยากก็ถือว่าดีแล้วอะ
ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งหรือว่าอยากมาซื้อของจากสวนก็ได้นะครับนี่ครับกำลังมีของผลิตขายด้วยครับนี่อืมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก็นะครับ
สารพิษได้บอกคนรอด
สวัสดีครับอะไรกับน้อง
ปลอดสารพิษได้
ปลอดสารแมนครับแมนบอกพวกเราครับว่าบ้านเราปลูกผักบ่ค่อยใส่สารเนาะ
แม่น
ก็สิใส่แต่พวกปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่อยู่นี่แหละครับอืมรับรองครับกินอีหยังนี่บ่บ่มีสารตกค้างครับเพราะว่าเราเน้นพวกปลอดสารครับโอเคนะครับ